สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาเล่นเกมจิตรกร นะครับ เป็นเกมยังไง ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนอื่น กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปดูกันเลยนะครับ รอเกมเริ่มนะครับ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่นะครับ ใครอยากเล่นมาได้นะครับเติมนี้นะครับ มันมากขอบอก โอเค ถ้าคุณเห็นผมว่ารูปกากก็ขออภัยกันด้วยนะ พอดีเพิ่งเล่น เห็นไหมล่ะ เลเวล 4โอ้ my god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  ตัดตอนที่ได้เล่นเลยนะครับ เขาบอกว่าหมวกเศร้าหรือเปล่า ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ว่าผิด อ๋อลืมไป นี่ ตัดตรงนี้ออก แต่ตรงนี้ตัดออกเลย ตรงนี้ ตัดออกนะครับ มันวาดยากมาก กดไม่ค่อยจะติดต้องกดค้างไว้เลย โอเค ก็วาดอีกที วาดไม่ได้เว้ย โอเค แล้วก็ยังไงต่อ มีวงกลมอะไรตรงนี้ด้วยดีกว่า เท่ๆ หมวกเท่ ส่วนมันจะเป็นหมวกกลมอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ ทำแบบเขามั่ง นะวาดยากว่ะ โอเค โอเค สีชมพู คันอะ หมวกที่อะไรแบบนี้วะ มันไม่เป็นหมวกเลย หมวกผมหมวกผม โอ้ มันหมวกเศร้ายังไงวะ แค่ร้องไห้แต่นั่นมันเหมือนมา นะครับ และ ช้าง โอ้ ช้างเราขอตัดนะครับ ความไว โอเคดิ โอ้โห โอ้โห เร็วเกิน ตัดกันครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิม ชอบมากๆกดแชร์ หรือว่ากด Subscribe ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ